บานนีนาอ่านว่าโไข่เจ็บให้ภาญาดญาเยมาเก้าวาดใกล้อยู่ในว่าสุขคนนะ เหลียกว่า <cake> <feed> ิียินี่บาคนการเกิดเคียร์นอจ็บตายบ่ว่ายิ่งหรือใชยรอกพระทรงองเจ้าเาว่านุนมือเท่าจนมีทุกข์ยากมันก็บรรละอินอภัยให้เจ้าผู้ใดฮขอรำกันก็บ่ได้บ่มีพรายวดละชาตรามอรณาเมียนเอาบ่ 니ั니น <목소리도> แม่ลาเสียรวยเรือจวนเรือบาเยาวยังน้อยปานกลางเดือเท่าเกียวแม่ลาผู้ไรกะเลวแต่ควันตายบวลาวินอาภัยไทยเจ้าพนาพันผู้บางคู่านังกะตายแต่ยังเรีกดอกเมียกะมาังเป็นตกะเราตายดอกำทอรักกำพเป็นบ ah <laughs> พ่อแม่ไรแต่โศกากะนิงให้ได้โอ้อ้าวพ่อบางคนพอมเป็นสาวเป็นบ่าวพาดว่าเจ็บป่วยไข้ตายเมียนหมดชีวาเงเหลืองหนเองพอแม่ตงวังเพงอยากินง พานมาตายไปสาเวทนาทนกันพวัวบางคนว่านั้นลวกญิ่งใช้พวงมสิใหยะพะพว่าพันมาตายไปปาเบียเป็นเมียหมายไหล่ล้่นดอกแต่เธอลูกและเมียได้เตียบถือ ແລະໃຫ້ຫາມຄັນຫາອจນິດຈ່າງວ່າຕາສ້າງລາປັນນ พราโวนี้เิ์สอนไว้เตือนใจดอกบอกว่าให้เพียรจาระเนะจวนเอ่องเนื่อเลื่อยเลื่อยเพราะได้แก่ว่าแบ่งเบาเกิดมาแล้วก็ต้องเท่าต้องแก้และเจ็้มตายยากไปว่าเมาลายบอกแม่ล่าของพูดเดียน ลาทำความดีเอาไอ้ยาประมาในไว้บ่เจ็บไครบ่ทันเกลหลงตัวลืมยตลงไกลืมเกลหลงัเมียลืมเมียบ่รักเปิ่นว่าไว้เสื่อในเจ้าไปวางมาจุราตพาแมงนอผ้ามังบ่เป็นลีคนใดบ่มีความเห็นใจต่อู้ไดดออกพอดีน่ะ เพื่อความใ่ก็เขียนข้อสุบทย่างเืินมือเศร้าเห็นหน้าจังบาย่างเงินละความใยเขียนเือดังเอาเทียมร่างให้หันว่างน่องไว้หากใจยาสุรีลบลวนละ ຍໍອົມບໍ່ຍໍແມ່ເອື້ອຍຢ່າໄດ້ວ່າແຕ່ຂອງກູນໍຂອງກູມີແຕ່ໂລບແຕ່ຢາກໄດ້ຫຼາຍລົນກໍບໍ່ພໍລາຄັນບໍ່ໄດ້ບໍ່ຄິດເັນຄິດພໍເດວ່າຕສິໍຕາຍາຍວກໍມ້າຄິດນໍາແຕທາງໃດ พี่น้องจังสันตายและดงไปมาเยอะอเวจีเผาเจียอย่าพากันขี่ตรานีให้ทำบุญไว้บางยังสิไดมือนไท ลักขันเป็นเฮาตกใต้บุญสิเล่นน้ำเฟื่อดอกเมื่อเย็นคันเป็นเฮาตกเหนือบุญสิเล่นดอกน้ำคำลาบุญสิน้ำเฮาเขียนเมืองสาวเราไปเลื่อนเวิ้นหยาบวเเล่นแต่อยากได้ทำไว้ว่าดเนื้อบุญรัขันแม่นตัวหน้าหลวงบุญสิโยกเฮานีเดือเมื่เดือ อนขะนอแม่นตวกอวิจิบุญสิพาดอกเฮาม่อมนะลาบ่เนอเสจุมเฮาเพื่อนลาเมืองสวันค์ไปสั่นหาเสอยู่สุขาวดีมีเตียห่วงเทียล้วนเป็นมวนเขาว่าเครื่องกินนา ราศาสิงินทานในเสือความบัวโตเจ้าเพื่อน่าบัวรังว่าหักกินเอาคือเวีนสีปองให้เฮาไดเจ้าทองเที่ยวยยกกโบบนอโนเลี้ยวหลบลายทุดจริีให้ทวดทัวนอหันเียดจังสีหันดอกกินเจียงลาเฮามาเปลี่ยทางถามอโนไม้มุมฟังชีเวิตเป็นอานิต จังสังขารตั้งบ่เที่ยงมามาสังขารตบ่เที่ยงมันก็คือดามดังนิพาน ขอให้ทุกทุกท่านมีจันเมืองน้ออาพวนละลาเฮาเกิดมาเป็นคนให้ก่อบุญเป็นทุนคละยามเมื่อดับกันาลับตาตาโลยังเสมีตเพ่งกะเมื่อนาได้เพ่งาน ทางชาตินี้ชาติหน้าสิได้โย่เป็นสวงบ่มีจวนบ่มีทุกข์ก็ห่ามมงมีนอดดีไทยพ่อแม่เอ๋ยอตั้งบุญเอาไว้ตายไปสิได้เพื่องมันบ่ล้วนบ่เลื่องวัดเต่าโลกงไตจวนจอดเจ้าบ่ตายเกิดโรคหา ປ្ល្រូវក្នទេងណ្នទ្នទ្រឿិនາរឹងពុងអាន្រំណ บ่แม no ่มนของคนอินาโคนความดีเป็นสิ่งดังร้งอย่างที่เวิตเป็นอันนี้จังสั่งกันตั้งดอกบัวเทียล้างเีากหอยล้างเถื่อียงสัะจัวไตโดดลวนผนสวด่ายกับมมนตายลกะขอเตือนหลวงและไอยาบประมาทเตือนอันที่เวีเราสิเป็นมันบ่ cho hà rừng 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 เสีตายวงหรือตายพุงตายดีหรือตายสัวเฮากระบอกตัวมังบ่บอกว่างนาเสีตายสากะเล่าใบเออหนาผ้าเมียเอือยสิประมาณน้อบ่อะไบอกลูกเตือนลาละรักษาศีลกินทางกะเสียความบ่ชโจา ជោះៗ្ម្ែម្ម្មចំ្ះទ៏���្ះនៅ្ះមែៀលូន្យហោះម្ម្ះនៅ្ះម៑ការាង់ទៅ្មការាង់ការាលានបី់នៅ្មែម្ ย่ําเศร้าให้ตาบาดจังหันเลยเมีเด้อนนาลาบุญกลางวันเอยแต่งเพลคอยคำเนาบุญยามคำให้เข้าวัดฟังธรรมบุญยามเลงให้แต่งขันดอกไม้นอแม่เอ้ยสักใสให้เขียนอำภาวะนให้รักษาของ กะบอนบุญนอกเอาไว้ตะมันเป็นไม่เร็วร้ายความตายเออเออเอย่าประมาเบื่อโอกาสเดีวสิเยีสิลโกว่าเมื่อลูกโอ้น ไอทั้งบัน้อเอาไว้กินทานย่าได้คาะั้งตาบาดได้ยาดน้าอย่ามีถั่วเจ้าถั่วถอยเสียทั้งหลายทั้งหน่อยก็ตามเตียถานะหวดปันสินว็พระยาละเลยคุณเกี่ยวละยมเมื่อทั้งบุญเลี้ยวโมดทนาน้ำหยาต่อรนิยูปืนประจักษ์เจียงแหงอภิญญานะละยมเมื่อทำทานนั้น สาธุการโยยืนยกใส่เก่าอันคว้าเอาปราถนาสามที่เลี้วจังทำท่านดีทอดเป็นสีฐานอยไร้กระดังเดียวโดยรามน้ำใจางน้อรใส่เบียวทำบุญอยากเรื่องควรละเมื่อเวลาทำบุญใน้ใจเสียดอกจางเกี่ยวอยาเมียงเปี่ยวว่าคนมอองละมัจังสีถูกต้องเต็มส่วนอานนี้สวงพ่อตาอ โองเปนตัสสอนให้หําก่อนเด้อท่านน่ะละเจตตานาโน3ร้องสิสมบูรณ์เจ้าพลทรงในตมสวนอานสงตาไลวขึ้นสฟาพระลาย ันสุขึ้นสุขสว s รค์สันดอกนาน